มาแล้วครับ
โอเค ไป เอ้ย
เก็บมี
สอบก็ต้องสอบนะเนี่ย แต่ผมดูด้วยนะ
มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอาผมดูได้นิดนึงก่อนผมดูได้นิดนึงก่อนอาจารย์ยังไม่ส่งมาอาจารย์พิมพ์สาธยายอยู่
อ๋อ
อาจารย์บอกว่าสิบข้อ
สิบข้อเอง
สิบ สิบข้อสอบ
อืมแต่ข้อนึงน่าจะหาประมาณสามสิบนาที
เวน สิบข้อแบบสิบข้อย่อยอะหรือว่าสิบข้อใหญ่
ผมไม่รู้แต่อาจารย์บอกว่าข้อหนึ่งหานานมากเพื่อนจะถามอย่าอย่าลอกเพื่อน ไม่เหลือทำกระจายเหี้ยแบ่งกันหนีเหี้ยคนละข้อแล้วไปหาคำตอบมา
ออกไปได้ ออกจากห้องไม่ได้
เอ้ย อะไรอ่ะยิง
นะ
อ้าวปิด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 เสียงโทรศัพท์หน่อยปิดเสียงโทรศัพท์หน่อยเพื่อน
มีคนดับไฟมีคนดับไฟ เดี๋ยวมีคนดับไฟชัวร์
แหม ลมแรงนะปิดพัดลมหน่อยเราอะ
ไม่ไม่ใช่
มืดเตอเลยมองไม่เห็น
เอาใช่เหรอ อะไรอะ
อะไรอะวะนะ
อะไรอะ อะไรอะ อ๋อประตู มืดชิบหายเลย
ห้องโถงเหรอ
เดี๋ยวนะ นี่ไฟ นี่ไฟ นี่เตียง
อ๋อที่เดิมนี่
เออที่เดิม เปิดไฟได้ไหมเฮียมืด เดี๋ยวกูต้องออก
เอาห้องน้ำ
ห้องน้ำ ฮัลโหล
อืม
โอ้ยกูเสียว
กระเบื้องไม่สวยเลยว่ะเฮียไม่หมองอ่ะเอ้ย เอาไม่ไม่ครับแม่ อ่าเร็วเคาะประตู
เฮ้ย
ฮัลโหลแม่ แม่
ใครใครเคาะข้างห้องน้ำอะ
ท ทำไม
นี่มึงได้ยินเสียงข้างไหน
ข้างซ้าย
ข้างลานกัน เอ๊ะทำไมกระจกไม่เห็นเราอ่ะ
แปลกๆนะ
ฮัลโหล
นั่นดิ
เอ้ย เราไม่มีตัวตน
กระจกกี้ไอ้เหี้ยกระจกกี้ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
เออกระจกไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ใช่พี่เขาขี้เกียจเขียน
โอ้ยเฮียมันมืดเหลือเกิน
ให้กระจกไปซ้อนไม่มีไฟฉายไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีเกมนี้แม่งไม่มีไม่มีเดี๋ยวแไม่มีไฟฉายให้หยิบเลย
ใช่อ่ะพี่ลองกด
มี
อุ้ย
ไม่กดไม่กดเลย
อุ้ยซอสมะเขือเทศ
เทียนอยู่
ซอสมะเขือเทศเอากูออกไปเถอะอีเหี้ย
ทำไมเนี่ย
โอ้ยจะลุกจะนั่งทีกู หมิงแม่หมิงมาหา
หืม
อะไรวะน่ะ
เนี่ย
เห็นเห็นเห็นไหมเพื่อน
เห็นไหมเพื่อน
เห็นอยู่ ลางๆเขาเขียนโค้ดผิดหรือเปล่า เฮ้ยอ้าว
อุ้ยอ้าวหายเอาแม่หาย
หก
หก
เฮ้ยดูรูปได้ไหมฮะ
เออดูรูปดิ ไม่เห็นเฮียเลย
เดี๋ยวมันต้องมีไฟสิมันมืดอะไรเนี่ย
มันมืดอะไรขนาดนี้มันไม่เห็นอะไรเลยอะอันนี้หยิบได้ไหมอะ
เฮ้ย กุญแจ
อุ้ยกุญแจ
กุญแจกุญแจ
กุญแจกุญแจอย่านะ
เดี๋ยวมันมีมันต้องมีสวิตช์ไฟสิมันเปิดสวิตช์ไฟได้ไหมหลังข้างๆเตียง
หก เฮ้ย อะไรอะ ติดบั๊กเหรอ
ไม่รู้ เปิดใช้ไม่ได้
กูต้องเดินไปใช่ไหมกูต้องเดินไปใส่ตูดเธอใช่ไหม
เดินพี่
กูเดินไม่ได้
jump scare ปะเนี่ย
กูต้องตกใจไหมเนี่ยเอาใหม่นะสามสองหนึ่ง
เหี้ยเอ้ย
อะไรอะ อะไรอะ
ไปแล้ว
เฮ้ยเอา
หายเฉย
มือเปิดอะ
แล้วเอากุญแจมาทำไมเนี่ย
อย่านะ
เมื่อกี้เลขหกต้องจำเลขปะเนี่ย
ทายหวยเลยเฮ้ย
เออแทงหวยแม่งเลย มีมีอยู่เลขเดียวเนอะหก
อะไรอะ เออมึงเล่นยังไงหวยมึงอะ
เฮ้ย
โอมาแล้วข้อสอบ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าว่ะ เดี๋ยวค่อยสอบมันสองชั่วโมง
อาจารย์บอกสองชั่วโมง น่าจะหมดตอนประมาณ
เอ่อห้าโมง
สี่โมงห้าโมงน่าจะเออไม่เกินหกโมงอ่ะ
ห้าโมงเย็น อืม
ห้าโมงครึ่งหมดห้าโมงครึ่ง
โอ้
เวลากูต้องไปสอบเนี่ย
ทำไมข้อสอบมันเยอะเยอะขนาดโอ้โห ใช้เวลาสองชั่วโมง
สิบข้อให้สองชั่วโมง
ยังนาน
ถ้าแบบเออถ้าแบบว่า professional หน่อยแบบว่าก็ ประมาณสิบวินาทีเสร็จข้อละวิพอ
<laughs>
ถ้า professional หน่อย
สิบวิเลยเหรอ
เออเดาแม่งอะไรเงี้ย
เอาเกมมึงกวนตีนกูเหรอ
เฮ้ย
เอาเกมไม่ให้กูลงเอา
ฮะ
บันไดหาย เอา เอาอ๋อกูต้องเดินเหรอ อ๋อกูต้องเดินไปอ๋อโอเค
เจอโทรมาแล้วต้องทำข้อสอบเนี่ย ถึงเวลาแล้ว
สัตว์
ไม่มีใครตกใจอะไรเลยอ่ะ
เออน้องไม่ตกใจแล้วกูตกอยู่คนเดียวเลยอะ <laughs> มาจากกำแพง
นี่แค่นี้ยังเอาผมไม่ลงอ่ะดิของไอ้คิงบอก
แม่งเอ้ยทำไมน้องไม่กลัวอะไรกันเลยวะกูกลัวคนเดียวเลยอะ
ว่าแค่เกมไม่นานผีไม่มีจริง
เออรู้ไม่มีจริงแต่เวลามันบิ้วทีมแม่ง
มันแค่ตกใจเฉย มันแค่ตกใจไงมันแค่ตกใจเข้าใจไง
เวลาทำให้สุดแก
แล้วพี่เกียรติที่มันวิ่งไม่ได้เดี๋ยวพี่พยายามกดชิปโคตรนาน สวัสดีค่ะ
โรงแรมอ่ะเนี่ย
เนาะดูเหมือนโรงแรม
เหมือนหอพี่อาร์ตเลย
เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยพี่ไม่ได้อยู่หอ
รู้ได้ไงเนี่ย เออ
พี่อยู่ไหนนี่
อยู่บ้านนี่
พี่เหมือนบ้านพี่อาร์ตเลย
เออ
เหรอ
โอ้โห
บ้าน
หลังโตเหมือนกันนะ
เออ เออ
โอ้พี่อาร์ตเหมาแล้วเหมาชั้นหนึ่งเออ
เออ
อะไร
อะไรอ่ะ
ทำไมผมไม่ตกใจเลยกูตกใจคนเดียวเลยอะไรอ่ะหก
เอาเมื่อกี้ต้องตกใจเหรอ่ะ
อ๋อมันคือเลขหก
เออ
หกอะไร
เออ แล้วกูต้องไปไหนเอ่ย
ดับไฟบ่อยเหมือนกันนะ
กูอยากได้ไฟฉายอ่ะมันมืด
มีห้ารักษาเนี่ยเหรอ
ไปไหนนี่ โอ้มืดชิบหายเลย
มืดจัด
ไปไม่ได้ โอ้ยน้ำมูกเลย อือหือกูเกลียดที่มันแบบ วิ่งไม่ได้อะแล้วก็ต้องเดินอืด
ส่งข้อสอบไปถามใครได้ไหมเอาโกด้าตอบได้ปะ
Google
ๆเออเราเข้า Google แล้วแบบใส่ข้อสอบไปเลยไม่ได้เหรอ มันน่าจะมีคำตอบนะ
ถ้าอาจารย์คิดข้อสอบตัวเลขเองมันก็ไม่มีหรอก
อืม
แต่ถ้ามันเป็นตัวเลขที่แต่อาจารย์ก๊อปมาซึ่งอาจารย์ไม่ก๊อปหรอก
จางไม่ก๊อปหรอก
เอออาจารย์อาจารย์คณิตแม่งทุกคนแม่งเป็นอาจารย์แบบว่าชอบตั้งตั้งตั้งโจทย์เองอ่ะ ไม่ตั้งโจทย์ออกมาจากอากาศไม่ดูหนังสือเลยทำบางคน
อืม
คุยจากอากาศเลยเหรอ
เอออาจารย์สุพจน์เนี่ย ไม่เคยหยิบหนังสือเลยเลยคนนั้นตั้งโจทย์จากอากาศทั้งนั้นอ่ะ
ใครนอนอยู่อ่ะ เอ๊ะ
อยู่ๆใครมาวูบแถวนี้
หมิงไปนอนอะไรอ่ะ
อันนี้ก็
หมิงมันนอนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยหมิงหมิงหมิ
อุ้ย
ง
อุ้ยคุณหนุ่มกรรไกรครับ
นึกถึงเรื่องหนึ่งเลย
เดี๋ยวเรียกอะไรอ่ะเมื่อกี้
เลขหกไงเลขหก
หกอีก
ห้อง
นี่ห้อง
แล้วหก
เดิมนี่
เดิมเหรอ
ห้องเดิมเลย
ใช่
กุญแจ
กุญแจอีกละ เอ้ยไม่ใช่ห้องเดิม หรือเปล่า
อ่าแล้วมันเลขเดิมมันนั่นเนี่ยรูปเดิมเลย
เออห้องเหมือนเหมือนห้องเดิมเลย
อ๋อห้องเดิม
คิงหลอดนะฮะ
ห้องเดิมห้องเดิม
กุญแจไหนอีกวะไอ้เฮียกูต้องเดินไปไหนอีกนี่
ห้องเดิมห้องเดิม ต้องเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
อย่านะ อย่านะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้เหี้ยโจโทรมาฮัลโหล นี่มึงนั่งฟังกูได้ยังไง ยาผมขอ
ได้ได้ได้
คือ
เดี๋ยวผมทิ้งไอ้คิงไว้เดี๋ยวผม
ไอโจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวทิ้งไอ้คิงไว้พี่อยู่กับมันเดี๋ยวผมปิดไมค์
ว้ายเฮีย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยคุณหนุ่มกรรไกรครับ
<laughs> เก้าอี้กูจะตกกูจะหักแล้ว
อะไรวะน่ะมองมองไม่ทัน จะจบแล้วนี่พี่นัทบอกสิบนาทีเองหมิง
อืมอืมมันจะใกล้จะจบแล้วอีกนิดเดียว
เออ
อะไรเอ่ยวางกุญแจ เฮ้ย
อุ้ย
ข่วยเอ้ย
ไอ้โจ
เอา
อ้าว
เออกูอยู่อยู่นะ
สิบสิบนาทีเองหมิง แล้วมึงปิดไมค์ไหมอ่ะ
อะไรนี่
มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างด้วย
ที่ห่อศพ อืม
สองตัว
อะไรเอ่ย ถ้าเรา ถ้าเรา
ฮะ
กูงง <laughs> กูงง
ฮะ
ฮะ ฮะ จบแล้วเหรอ
เออเหรอ
จบแล้ว
เออเหรอ
ฮะ
refund ขอคืนเงินได้ไหม
ไอ้
อะไร
สั้นชิบหาย ไอ้สัส
เออเหรอ
จบแล้ว
สั้นเหมือน ของไอ้หมิงแหละ
แม่งเอ้ย
อะไรอะ
ฮะ